กราบสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับสล็อตสายหลอนนะฮะจากค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งนะครับผมกับเกมโรมาเช่นเคยนะฮะEP ที่ 92 แล้วนะครับอีก 8 EP นะฮะผมวันนี้จะมาสูตรคุณ กาบ้านะครับกาบานะครับผมนะ ทุน100แต่ผมเอาไป200กันเรือๆไว้นะ 3/8 นะครับโทโบ 4.5/7 โทโบ 9/8 กดธรรมดา 15 กดมือยาวๆครับ โอเคเดี๋ยวลองดูครับผมมา 3 โทโบครับไป 8 รอบ 1 2 3 4 5โอ้โหเกือบเต็มมาโอเคอยากได้อยู่มา 5 6 7เหยือกสวย 7 8 8แล้ว 9 ต่อไป เฮ้ยฟันอยู่เฮ้ยฟันอยู่ เกือบเข้าฟรี ต่อไป 4.5 นะครับ 7 รอบนะครับโทโบฮะ รอบแรกครับ รอบ2อู้ฟันเต็มแถวเสียดายมากเลย รอบ2 3สวยครับ 3ได้เบ็ดคืนอยู่ 4โบนัส 5โบนัส 6 7สวยครับเหยือกมา 7แล้วต่อไปเป็น 9 นะครับผมเบ็ด 9 กดธรรมดานะครับไปเรา องุ่นมาครับผม ตามด้วยลูกครับสวย ได้เบ็ดคืนฮะ ตามด้วยเหยื่อครับสวยเข้า free spin ไม่เอ่ย เข้านะครับผม เข้าฟรีซีสปินนะครับผม หมดรอบไปรอบหนึ่งนะครับเหลือ7รอบนะครับ ฟันไหมโอ้เต็มแถวครับสวยไปดิบวก63ครับ มารอบ9น่าจะเบ็ดตอน15เนาะ น่าจะมาตอน15เนาะเสียดายเสียดาย โอเคครับบวกไป78ครับรอบ2ครับไป3 4 5 5ครับผม6 6แล้ว7ครับ8มาต่อไปเป็น15นะครับ15ยาวๆกดมือยาวๆครับผม กดยาวๆนี่ผมขอเป็น10รอบนะครับถ้าเกิน200ถือว่าแตกนะครับโอเคไหมตกลงตามนี้นะครับไป1 2 2นะครับ3องุ่นมาสวย3 4เฮ้ยโล่สวยตกลงมาดิ4 4ครับผม5 5ไปแล้วครับ สวยครับเหยื่อครับผม5แล้วเอ้ยค้าง ยังเกินอยู่นะ6เฮ้ยเกือบเต็มแถว6 6องุ่น โอเคเต็มเอาเงินเต็มแถวบวกไป70โอ้โหรอดตายเลยวะ รอดตายแน่นอน6 7 8เลย4รอบบวกกันเป็น60 7 8 9 10โอ้โหรอดตายนะครับผมนะสูตรแตกนะโอเคไหม สูตรแตกนะ โอเคครับกาบานะครับเดี๋ยว ทิ้ง wallet ไว้นะครับผมนะทิ้ง wallet ไว้นะครับอีกใต้ EP นี้นะครับผมนะ โอเคมาเดี๋ยวผมจะลองเล่นเองบ้างนะครับทีนี้ไป แม่มานี่ สีแตกวะล่ะ ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมกันนะครับผม ไงก็ฝากช่องนะครับ ช่อง stream นะครับนะเป็นช่องสล็อตสายบุญนะครับนะ ช่อง สำรองเป็นช่องสล็อตสายหลอนนะครับผมนะ ก็มีกิจกรรมนะครับสูตรแตกแจกนะฮะ สวยครับ โอเคไม่เป็นไร นั่นไง ดึงเหยือกออกไป 7K เล่นกูแล้ว ลงมา13ครับ โล่ได้ไหมขอโล่หน่อยมา ฟาบสวยครับเหยื่อเข้าทุย ไปครับขึ้น30ครับใส่โทโบไป โอ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไป15เนี่ย ไป โบนัสจะลงก็ลงดีวะโอ้ เย็ดเค โอ้โหนึกว่าเข้าแล้ว นึกว่าเข้าแล้วนะครับผมตอนแรก เสียดายจัด ไปฮะ ไม่ฟันเลยไม่ฟันเลยโอ้โหว้าวเกิน โลยังได้อยู่อ๋อ โอ้ว้าวเกิน โคตรว้าวอ่ะ สวยครับมา ไปเบ็ดคืนเบ็ด3นี่นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่แตกนะครับแต่สุดแตกนะครับผมนะไอ้กาบาก็ทิ้ง wallet ไว้นะครับใต้คลิปนะครับผมฝากกดติดตามนะครับนะช่อง stream นะครับสล็อตสายบุญนะช่องสำรองเป็นสล็อตสายหลอนนะครับมีกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผมมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกราบสวัสดีครับผม